วัสดีตอนเช้าค่ะ หนูเล็กก็กำลังช่วยคุณแม่เก็บของนะคะ เก็บมาได้ประมาณส่วนหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าจะพามาดูพี่ๆเก็บเวทีค่ะ แล้วก็เก็บของกันนะคะ แต่ละคนนะคะ ชีวิตวุ่นวายมากหลังจากที่แสดงเสร็จแล้ว <laughs> อันนี้เก็บของอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้พี่ๆที่ดูแลพวกหัวใช่ไหมคะ <laughs> ตื่นแต่เช้าทำงานต่อ <laughs> สู้ๆค่ะ คืออย่างนี้ไซมอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนางเอกสาวนะครับฝาก
นั่น is that is
ไซมอน ฝากน้องไซมอน คน ไว้สักคนหน่อยนะครับ
เลิศ น้องไซมอนทำไมโป๊แท้อะ <laughs> โอเค
เฮ้ย
โอเค เราจะไปดู อุ้ยทำไมเป็นตาหักแท้ล่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ เดี๋ยัวแดนเซอร์อีก10
บ
นาที standby อีกนะครับ เพราะว่ามีงานรอบเช้าอีกวันนี้
<laughs> เลิศ
อันนี้ทำอะไรครับพี่หนูเล็ก
ใช่ครับ
สู้ครับกำลังไลฟ์สดไลฟ์เสร็จไม่ใช่ไลฟ์สดสิกำลังถ่ายวิดีโอไงหนู
อ๋อกำลังไลฟ์ อ๋อถ่ายวิดีโอ
ใช่ น้องเสกค่ะหนูชื่อเสกอะไรนะ
ทำไม กล้องพี่ดิ เสกสรรประพังกร
เสกสรรประพันธ์
เสกสรรปั้นยูทูบ
ไอ้นี้กล้องพี่ดีหรือว่า
<laughs>
หน้าผมผอมครับ
เออกล้องดีแหละ <laughs> เอ้าอีหยังวะนั่น <laughs> กล้องดีกล้องดี โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปดู น้องๆ พี่ๆ นะคะ มั่วนี่อย่างละนั่น เรียบร้อยแล้วล้างหน้าเรียบร้อยแล้วแดนของเรา
เรียบร้อยแล้วครับ
ปังมาก อันนี้คุณแม่ตู่นะคะ คุณแม่ตู่กับป๊าป๊า ทุกคนกำลังเตรียมของเก็บของนะคะ เราจะพาไปดูพี่วายโย พี่วายเอ้ยไม่ใช่สิ พี่วายโยกำลังวุ่นเลย โอ้โห แต่ละคน พี่วายโยกำลังวุ่นเลยค่ะ แต่ว่าเราจะพาไปดูนะคะ หัวหน้าแดนทำอะไรกันตอนนี้
286เด้อ
ยูเลีย
สวัสดีฮะ
พี่วายโย คือเก่าบ่นั่น
อะไร
<laughs> คืออย่างนั่น
คือเก่าอยู่
คือเก่าอยู่ เอออะ เออ เออ <laughs> เป็นตะเสียบแท้เหรอ <laughs>
ฝากติดตามโชว์ใหม่น้องหนูเล็กด้วยนะคะ หลังจากที่ลงกรุงเทพมารอบแรกของเดือนธันวา ขึ้นมาปุ๊บปรับโชว์ใหม่เป็น ไม่บอกดีกว่า
ใช่ รอชม รอชม
จะบอกเลยว่า เป็นวิมานบนสวรรค์
เลิศ
ใบแค่นี้
เลิศ
รอชมเลยค่ะ
เออ
รอดูก้อนเมฆนะคะว่าจะสวยขนาดไหน
ใครจะขึ้นก้อนเมฆ
ขออนุญาตขึ้นก้อนเมฆนะคะ เราดูก้อนเมฆนะคะว่าจะสวยขนาดไหนก้อนเมฆกับคนที่นั่ง
เออ
หน้าหล่อนไม่เหมือนคนจะขึ้นก้อนเมฆเลยนะหล่อนเหมือนคนจะขึ้นต้นงิ้วไหม
ขออนุญาตนะคะ
แต่ละคน อย่าแกล้งกันเด้อ
คือว่าซูมซูมซูม
ซูมอย่าง
ซูมซูมอย่าซูมนะกูนะสู
แต่ละคน ประมาณนี้ค่ะแต่ละคนก็จะจอยๆค่ะแต่เช้า พี่อ้อนพี่โบ แล้วก็พี่เอกทำอะไร
เป็นยังได้
ถ่ายวิดีโอคือกันค่ะ
จากผู้ใจ
แต่ละคน ไอ้
อียังนั่นเป็น
มาลักไข่เอาไปทั่ว
อ้ายผอมลงนะคะแล้วก็หล่อขึ้นมาก
ไปไหนพรุ่งนี้
อย่างพรุ่งนี้ไปใส่
อะไรนะ
นั่นสิไปใส่ หนูก็บอกคือกันนะพี่ออนค่ะพี่ออนแปลงร่างแล้วก็จะเป็นอีกคนนึงนะคะ
ตัวอิจฉาปีหน้าค่ะพี่น้องค่ะ
คือ
ตัวโกงค่ะตัวโกงดูตามันค่ะ
หาเปล่า จริงๆแล้วก็เป็นนางเอกได้โอ้ยจะให้หนู
ตายเป็นอย่างนี้หรอกดูสิ ในนางเอกตายยังไง
<laughs> เป็นอย่าง
โอ้ยไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เลยเก็บของ โอเคค่ะจะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่จอยๆค่ะแต่เช้าเลยนะคะเก็บของกันเนาะหนูเล็กก็ช่วยคุณแม่เก็บของได้นิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นรถนะคะแล้วก็จะไปเจอกันที่งานต่อไปเลยนะคะก็ถ้าใครอยากรู้ว่าหนูเล็กไปออกงานที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะคะก็สามารถติดตามชมได้ที่หนูเล็กสุธินีแฟนเพจนะคะใน Facebook ได้เลยนะคะหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะหนูเล็กสุธินีหาทรัพย์ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ YouTube นะคะฝากติดตามหนูเล็กหมอลำเสียงวิหค Official ด้วยค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันงานถัดไปค่ะ
โอ้เมื่อกี้โปมากเห็นนมเลย
อันนี้คือบ๊อบโปเหรอ
ไม่โปเลย
อย่างนี้ โอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ